แครอทขายจังไดคะอันนี้
20 บาทค่ะสามหัว หัวเดียว10
อันนี้สแกนได้บ่จ้ะ
บ่มีสแกน
อ๋อโอเคค่ะ โอ้มะกอกถุงละ15มะเขือเทศขายจังไดคะ อันเป็น เอาโลนึงค่ะ จ้ะ มะเขือเทศงามๆพี่น้องพุ่นนะ สวนเองบ่จ้าอ๋อค่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ก็แพ็คสำเร็จเนาะค่ะเนาะมะกอกกับอัน มะกอกก็ยังก็กับมะเขือเทศ <laughs> มักถั่วก็มีพี่น้องพุ่นนะหลายอย่างหลายแนวอันนี้บักพริกเขียวบ่จ้ะ บักพริกหวานนะคะพี่น้องอันนี้โลละ35 บาทจ้ะพี่น้องจ้ามาเด้อตลาดดงคุ้มเข่าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะกินหยังเนาะ <laughs> ค่ะ โอเคเอาอันนี้ กำเท่าไหร่คะอันนี้ จ้ะนี่ค่ะ บุญเงินเพิ่นนะ
มาดามสุ่ยขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามด้วยจ้าเด้อ
นี่จ้ะ กำจังไดเนาะผักบัวนี่
มาดามสุ่ยขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
สีแกงอันหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่เนาะ น้ำพริกถุงหนึ่งอันนี้ กำเท่าไหร่อันนี้ อ่ะจ้ะ ต้นผักบัวนี่ขายจังไดเนาะจ้ะ
หอมขายได้ 10 บาทจ้า
อัน
ทำพุ่นเลยเนาะ
สวัสดีจ้ะคุณลุง
ครับ
กะหล่ำขายจังไดเนาะ
หัวละ15 บาทครับ
หัวละ15
เป็นไรชุดนะฮะ
เอาอัน <laughs> เอาสองหัวบนนี่ค่ะ
ครับครับครับ
หัวละ15สองหัว 30 ค่ะ
ครับผม
อันนี้มาอย่างก็ค่ะ
มาฟักครับ
มักฟัก
ครับ
ค่ะเอาแต่กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ
ครับครับแล้วมาฟักก็ขายคือเก้าครับ
เอาอันนี้น้ำเนี่ยค่ะกับหนึ่งค่ะ
ครับขึ้นซ้ายบ่ครับ
แม่นจ้ะปลูกเองบ่จ้ะ
รับเข้ามาครับ
โอ้
ผมปลูกเองบ่เป็นนะครับมิแต่ ขายเป็นอย่างเดียวครับ
<laughs> กะหล่ำงามงามพี่น้องคุณน่ะมาเบิ่งเด้อค่ะกะหล่ำอันนี้มักโตนเนาะค่ะเนาะ
ครับมาฟัก
มักโตนโอ้มักฟักกับมักโตนคนละอย่างบ่จ้ะ
อันเดียวกันครับ
อ๋ออันเดียวกันบ่จ้ะ ถุงละ40บ่
จ้า
ปลานี่ก็40บ่ค่ะ
อันปัด ข้อละ100จ้ะ
อ๋อถุงละอ๋อแมนแมน ปลาข้อถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้ละ100จ้ะคำหน้ากับ80กระขาย
อืม อืม
แต่ค่ะปลาข้อนะค้างไว้ได้หลายมือเลยล่ะ
บ่ปลาข้อนี่บ่จ้ะ โอ้ยอัน จานละ10 บาทบ่จ้ะ
จ้า
เอาสามจานนี่เอาจานนี่ จานนี้ แล้วก็ เอาจานนี้
จะกินมาบุกมือนี่ตาม
แล้วก็จานนี้จ้ะ
จ้าคือยังบ่มาส่งเอา
มะกอกงามๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยอันนี้หอยหยังคะ
หอยจูบ
อ๋ออันแกะไว้อย่างดีเนาะค่ะเนาะ
หอยมาตะอางเวียนไทยจ้ะ
อ๋อ
กองละ20 จ้ะ 3 กอง50
อ๋อค่ะ ปลาเข็งค่ะพี่น้องถุงละ40 บาท มื้ออื่นซ้ำมันสิตายบ่ฮะ
มันก็สิมีตัวตายเนี่ยตัวบ่ตาย
ใกล้บ้านตัวเท่าไหร่จ๊ะ
จ้าราคานี้อยู่ค่ะ
อัน นี้180
จ้า ไก่มันแพงเลยที่เขาโลกหาไก่งาแต่ได้ปีใหม่เขาก็เว้าแพงค่ะ
จ้ะ
ขายบ่แพงก็ได้เขากินยาแต่
อือฮึใกล้บ้านบ่จ๊ะ
จ้าไก่บ้านแท้เลยของแท้เลยฮะ
อันนี้150
จ้า
อันนี้100บ่
190เลย
อ๋อ
เขามีตัวละร้อยอยู่ค่ะ
อ๋อ
109อันนี้
อ๋ออันนี้คือเป็นสีดำคะ
นี่ไก่ดำเหมือนนะคะ
อ๋อก็เอิ้นไก่ดำ
อ่า
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวบ้านๆจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บเลยค่ะสูตรดั้งเดิมค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องสูตรบ้านๆค่ะสูตรนี้จักปีแล้วคะคุณป้า40 ปีค่ะสูตรนี้40-50 ปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะคุณนะ ขายของจนรวยกว่าหมู่แล้วคุณป้าว่ะ <laughs> รวยกว่าหมู่ดังกว่าหมู่คุณป้าว่ะ <laughs> รวยไปเบิดเนาะป้าเนาะ รวยจนไปเบิดค่ะ จานละ10 บาทบ่จ๊ะ
จ้า
เอาสามจานนี่เอาจานนี่ จานนี้ แล้วก็ เอาจานนี้
จะกินมาบุกมือนี่ตาม
แล้วก็จานนี้จ้ะ
จ้าคือยังบ่มาส่งเอา
มะกอกงามๆจ้ะพี่น้อง อุ้ยอันนี้หอยหยังคะ
หอยจูบจ้า
อ๋ออันแกะไว้อย่างดีเนาะค่ะเนาะ
หอยมาตะอางเวียนไทยจ้ะ
อ๋อ
กองละ20 จ้ะ 3 กอง50
อ๋อค่ะ ถุงละ40บ่
จ้า
ปลานี่ก็40บ่ค่ะ
อันปันข้อละ100จ้ะปลาคอปลาดุก
อ๋อถุงละ40ก็แม่นเนาะอ๋อแม่นแม่น ปลาค่อถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้แบบ100จ้ะคำนั้นกับ80จะขาย
อืม อืม
แต่ค่ะปลาข้อนะค้างไว้ได้หลายมือเลยล่ะ
บ่ปลาค่อนี่บ่จ้ะ
ก็เอามาใหม่
โอ้ยอัน มะเขือเทศขายจั่งใดคะ อันเป็น เอาโลหนึ่งค่ะ จ้ะ มะเขือเทศงามๆพี่น้องพุ่นนะ สวนเองบ่จ้าอ๋อค่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ก็แพ็คสำเร็จเนาะค่ะเนาะมะกอกกับอัน มะกอกกับหยังก็กับมะเขือเทศ บักถั่วก็มีพี่น้องพุ่นนะหลายอย่างหลายแนว อันนี้บักพริกเขียวบ่จ้ะ บักพริกหวานนะคะพี่น้อง อันนี้โลละ35 บาทจ้ะพี่น้องจ้า แครอทขายจังไดคะอันนี้
20 บาทค่ะสามหัว หัวเดียว10
เราทำพุ่นเลยเนาะ
สวัสดีจ้ะคุณลุง
ครับ
กะหล่ำขายจังไดเนาะ
หัวละ15 บาทครับ
หัวละ15
เป็นไลฟ์สดนะ
เอาอัน <laughs> เอาสองหัวบนนี่ค่ะ
ครับครับครับ
หัวละ15สองหัว30
ครับผม
ค่ะ อันนี้หมากหยังก็ค่ะ
มาฟักครับ
หมากฟัก
ครับ
ใกล้บ้านตัวเท่าไหร่จ๊ะ
จ้าราคามีอยู่ค่ะ
อันนี้180
จ้า ไก่มันแพงอยู่ที่เขาโลมาไก่งาก็ได้ปีใหม่เขาก็เว้าแพงค่ะ
จ้ะ
ขายบ่แพงก็บ่ได้เขากินยา
ใกล้บ้านบ่จ้ะ
จ้าใกล้บ้านแท้เลยของแท้เลยฮะ
อันนี้150
จ้า
อันนี้100บ่
โอ้ย90บ่
อ๋อ
มันมีตัวละ100อยู่ค่ะ
อ๋อ
109
อ๋อ อันนี้คือเป็นสีดำคะ
นี่ไก่ดำเหมือน
อ๋อก็เอิ้นไก่ดำอ๋อ
ชื่อลายปานนั้น